ไม่มีใครคาดคิดว่าประเทศไทยจะทำได้ไม่มีใครเชื่อว่าชาติที่ขึ้นชื่อเรื่องธรรมชาติอันงดงามและวัฒนธรรมอันรุ่มรวย จะสามารถสร้างอาวุธที่ทรงพลังแม่นยำและรุนแรงได้ถึงขนาดนี้ อาวุธที่สามารถเขียนกฎหมายของการยับยั้งสงครามในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้อย่างสิ้นเชิง แต่แล้วมันก็เกิดขึ้นจริงเมื่อ DTI-1G ถูกจุดชนวนครั้งแรก มันไม่ได้จุดแค่จรวดแต่มันจุดประกายการปฏิวัติของระบบป้องกันประเทศไทยออกจากโรงงานเงียบสู่เสียงกึกก้องของการยิงทดสอบ DTI-1G ไม่ใช่แค่ระบบจรวดธรรมดา แต่มันคือสัญลักษณ์ของยุคใหม่ในด้านอาวุธไทย เป็นยุคที่เทคโนโลยีที่พัฒนาเองไม่ได้เพียงแค่ตามทันโลก แต่สามารถท้าทายมาตรฐานสากลได้ ด้วยระยะยิงไกลถึง 150 กิโลเมตร และหัวรบที่สามารถทำลายเป้าหมายได้ในพริบตาระบบนี้คือมากกว่าเครื่องจักร มันคือข้อความถึงศัตรูทุกคนที่กล้าคิดล้ำเส้นและเรื่องราวอันน่าทึ่งนี้เองที่ดึงดูดความสนใจของเรา Auto Studio ช่องที่คุณรู้จักกันดีในเรื่องของยานพาหนะและอาวุธล้ำสมัยเรารู้ทันทีว่า DTI-1G ไม่ใช่อาวุธธรรมดา แต่มันคือจุดเปลี่ยน เราจึงตัดสินใจเจาะลึกถึงต้นกำเนิดวิวัฒนาการในสนามรบ และวิธีที่มันได้เปลี่ยนจากแนวคิดสู่พลังที่เป็นจริงแต่ก่อนจะมาถึงวันนี้ เราต้องย้อนกลับไปในช่วงต้นทศวรรษ 2010 เมื่อประเทศไทยกำลังเผชิญกับแรงกดดันจากรอบด้านหลายประเทศในภูมิภาคกำลังเร่งพัฒนาอาวุธของตน และไทยเองก็รู้ว่าไม่สามารถพึ่งพาการนำเข้าไปตลอดการสร้างอาวุธด้วยตนเองจึงเป็นคำตอบ เป็นจุดเริ่มต้นของการปฏิวัติระบบยิงจรวดหลายลำกล้องโดยฝีมือคนไทยอย่างแท้จริงออกโครงการนี้เริ่มต้นโดยสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศวงเล็บเปิด DTI วงเล็บปิดโดยอาศัยองค์ความรู้จากต่างประเทศ โดยเฉพาะจากระบบจรวดของจีนอย่าง WS-1B มาเป็นต้นแบบในการวิจัยและพัฒนา แต่สิ่งที่ไทยทำไม่ได้เป็นเพียงการลอกเลียนแบบทว่านำมาปรับปรุงใหม่ให้เหมาะกับภูมิประเทศ แนวทางการรบและยุทธวิธีเฉพาะของไทยทำให้ DTI-1G กลายเป็นระบบที่มีเอกลักษณ์เป็นของตนเองการทดสอบครั้งแรกเริ่มขึ้นอย่างระมัดระวัง แต่เต็มไปด้วยความหวังและเมื่อผลลัพธ์ออกมาความแม่นยำสูงเส้นวิถีแน่นอน และระบบพร้อมยิงที่รวดเร็วทุกอย่างก็ชัดเจน ประเทศไทยทำได้สำเร็จระบบจรวดหลายลำกล้องที่สามารถทัดเทียมกับระบบจากต่างประเทศได้อย่างเต็มภาคภูมิ กองทัพบกไทยจึงไม่ลังเลที่จะนำเข้าสู่ประจำการในปี 2018 คูณหลังจากนั้น DTI-1G ก็ถูกนำไปใช้งานจริงในพื้นที่ความขัดแย้ง แม้จะยังไม่มีการยิงกระสุนจริงในสนามรบ แต่การเคลื่อนย้ายระบบไปยังพื้นที่ชายแดนใกล้กัมพูชาในปี 2019 ก็เพียงพอที่จะทำให้สถานการณ์ตึงเครียดคลี่คลายลงได้อย่างรวดเร็วศัตรูไม่จำเป็นต้องเห็นอานุภาพของอาวุธ แค่รู้ว่ามันอยู่ที่นั่นก็เพียงพอแล้วปี 2020 ระบบ DTI-1G ถูกนำไปใช้ในปฏิบัติการฝึกจำลองสงครามค่อยหรือยังแดโกภายใต้ความร่วมมือของชาติสมาชิกอาเซียน ผลลัพธ์เกินคาดจรวดถูกยิงออกในแบบพายุไฟ สังหารหน่วยรถถังจำลองได้อย่างแม่นยำภายในไม่กี่สิบวินาทีผู้สังเกตการจากประเทศเพื่อนบ้านต่างทึ่งกับประสิทธิภาพ ความแม่นยำและเวลาตอบสนองที่รวดเร็วของระบบนี้ออกจากวันนั้นถึงวันนี้ DTI-1G ได้ผ่านการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งปี 2025 นี้ เราได้เห็นการปรับปรุงครั้งใหญ่ที่เปลี่ยนมันจากเพียงแค่ระบบยิงจรวด ไปสู่การเป็นแพลตฟอร์มอัจฉริยะสำหรับการรบสมัยใหม่หนึ่งในการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่สุดคือระบบควบคุมการยิงดิจิทัลแบบเต็มรูปแบบ โดยเชื่อมต่อกับ GPS และระบบสอดแนมจากโดรนทำให้สามารถรับพิกัดเป้าหมายแบบเรียลไทม์และปรับการยิงได้ตามข้อมูลภาคสนาม เป้าหมายที่เคลื่อนไหวจึงไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไปจรวดสามารถคำนวณวิถีใหม่ระหว่างบินและเข้าทำลายจุดยุทธศาสตร์ได้อย่างแม่นยำอีกจุดที่โดดเด่นคือความสามารถในการเคลื่อนที่ รุ่นใหม่ในปี 2025 สามารถเคลื่อนพลหลังยิงได้ภายใน 3 นาที พร้อมระบบพรางความร้อนและป้องกันการตรวจจับด้วยเรดาร์ทำให้ศัตรูไม่สามารถโต้กลับได้ทันเวลาและสิ่งที่ยกระดับมันให้เหนือกว่าคือระบบจรวดแบบโมดูลาร์ที่สามารถเปลี่ยนหัวรบได้ตามภารกิจไม่ว่าจะเป็นแบบระเบิดแรงสูง เจาะบังเกอร์ หรือเทอร์โมบาริก เพียงแค่เปลี่ยนตู้จรวดก็พร้อมเข้าสู่ภารกิจใหม่ทันทีทำให้กองทัพไทยมีความยืดหยุ่นสูงสุดในการวางแผนรบที่น่าตื่นเต้นยิ่งกว่าคือการผสานแยเข้ากับระบบเป้าหมายซึ่งพัฒนาโดยความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยชั้นนำในประเทศโปรแกรมแอนี้สามารถวิเคราะห์พฤติกรรมศัตรู คาดการณ์การเคลื่อนไหว และปรับแผนการยิงให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมจริง รวมถึงปรับจังหวะการยิงให้เป็นคลื่นต่อเนื่อง เพื่อให้ศัตรูไม่สามารถหลบหนีได้เอาตัวอย่างที่แสดงถึงพลังของ DTI-1G อย่างชัดเจนเกิดขึ้นในการฝึกจริงที่จังหวัดลพบุรีเมื่อโดรนลาดตระเวนพบขบวนศัตรูจำลองที่กำลังลอบเข้าโจมตีพรมแดน ข้อมูลถูกส่งต่อทันทีไปยังศูนย์ควบคุมและเพียงไม่กี่นาทีจรวดชุดแรกก็พุ่งขึ้นสู่ฟ้าทำลายเป้าหมายทั้งแนวอย่างแม่นยำภาพจากโดรนแสดงให้เห็นว่าไม่มีรถคันใดในขบวนหลุดรอดการโจมตีนี่แหละคือ DTI-1G จรวดอัจฉริยะที่ไม่เพียงแต่ยิงได้ไกล แต่ยังคิดวิเคราะห์และโจมตีด้วยความแม่นยำในระดับที่โลกต้องหันมามองใหม่สิ่งที่ DTI-1G เป็นอยู่ในปัจจุบันไม่ได้เป็นเพียงแค่พลังแห่งการโจมตีแต่มันคือวิสัยทัศน์ประเทศไทยไม่ได้เพียงแค่ป้องกันตัวเองอีกต่อไป แต่กำลังวางรากฐานสู่บทบาทใหม่ในภูมิภาค ในฐานะพลังที่มั่นคงมีเทคโนโลยีของตนเอง และพร้อมเผชิญหน้ากับความเปลี่ยนแปลงอันดุดันของโลกยุคใหม่เมื่อเพื่อนบ้านหลายประเทศกำลังเร่งพัฒนาอาวุธ ขีปนาวุธและเรือดำน้ำพร้อมทั้งมีข้อพิพาททางทะเลในพื้นที่อ่อนไหวอย่างทะเลจีนใต้ไทยเองก็กำลังยกระดับความสามารถในการป้องกันแบบเชิงรุก ด้วยระบบอย่าง DTI-1G ซึ่งสามารถตอบโต้ได้รวดเร็ว และแม่นยำในระดับที่พลิกโฉมแนวคิดของการยับยั้ง อย่างสิ้นเชิงไม่ใช่แค่ภายในประเทศเท่านั้นที่เริ่มตระหนักถึงคุณค่าของระบบนี้แต่สายตาของต่างประเทศก็เริ่มจับจ้องเช่นกันตั้งแต่ประเทศในอาเซียนอย่างอินโดนีเซียมาเลเซียไปจนถึงตะวันออกกลางต่างส่งตัวแทนทางทหารเข้ามาชมการสาธิต DTI-1G ด้วยตนเองความแม่นยำความยืดหยุ่นและต้นทุนที่เหมาะสมทำให้ระบบนี้กลายเป็นดาวรุ่งของตลาดอาวุธระดับภูมิภาคอย่างรวดเร็วแม้การส่งออกจะยังไม่เกิดขึ้นอย่างเป็นทางการแต่การเจรจาเบื้องต้นได้เริ่มขึ้นแล้วหากสำเร็จ DTI-1G อาจกลายเป็นระบบอาวุธหลักชนิดแรกที่ประเทศไทยส่งออกได้ในวงกว้างและนั่นจะไม่เพียงแต่สร้างรายได้เท่านั้นแต่มันจะวางตำแหน่งประเทศไทยไว้ในแผนที่ของผู้ผลิตอาวุธโลกในฐานะผู้เล่นที่แท้จริงแต่นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของยอดขายหากเป็นเรื่องของการสร้างพันธมิตรผ่านเทคโนโลยีระบบจรวดที่สร้างเองย่อมสามารถแชร์มาตรฐานฝึกปฏิบัติร่วมกันและสร้างเครือข่ายการป้องกันภูมิภาคร่วมได้อย่างเป็นระบบมีแนวโน้มว่าในอนาคตอาเซียนอาจจะมีโล่จรวดของตนเองที่ไม่ต้องพึ่งพาชาติมหาอำนาจและนี่เพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้นสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศได้ประกาศแผนพัฒนา DTI-1G ซึ่งเป็นเวอร์ชันรุ่นถัดไปของระบบนี้ที่จะมีระบบนำวิถีที่ชาญฉลาดยิ่งขึ้นเคลือบผิวแบบลดการตรวจจับเรดาร์และมีความสามารถต้านทานคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเพื่อรับมือกับสงครามไซเบอร์ที่เข้มข้นขึ้นในอนาคตมีกระแสข่าวว่า DTI-1GX อาจพัฒนาให้จรวดสามารถปรับวิถีได้ระหว่างบินเพื่อเป้าหมายที่เคลื่อนที่รวมถึงสามารถเลือกเป้าหมายใหม่ได้ทันทีในกรณีที่มีการเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ภาคพื้นดินทั้งหมดนี้ดำเนินการโดย DAS ซึ่งพัฒนาในประเทศร่วมกับมหาวิทยาลัยวิจัยชั้นนำอีกสิ่งหนึ่งที่กำลังพัฒนาควบคู่กันคือเครือข่ายวงเล็บเปิดการข่าวกรองการสอดแนมและการลาดตระเวนวงเล็บปิดที่จะผนวกรวมดาวเทียมโดรนลาดตระเวนและหน่วยข่าวกรองเข้าด้วยกันแบบเรียลไทม์ข้อมูลทั้งหมดนี้จะถูกส่งตรงไปยังหน่วยยิงของ DTI-1G โดยไม่ต้องผ่านศูนย์กลางทำให้การยิงตอบโต้ใช้เวลาเพียงนาทีเดียวหลังจากพบเป้าหมายในโลกที่ข้อมูลเคลื่อนที่เร็วการที่ระบบยิงเร็วกว่าอาจหมายถึงชัยชนะในโลกอนาคตที่หมอกแห่งสงครามจะถูกเจาะด้วยข้อมูลและการตัดสินใจจะขึ้นอยู่กับอัลกอริทึมมากกว่าสัญชาตญาณระบบแบบ DTI-1G คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบสำหรับกองทัพไทยแต่ไม่ว่าจะมีเทคโนโลยีมากแค่ไหนมีระบบอัตโนมัติมากเพียงใดสิ่งที่ทำให้ DTI-1G ทรงพลังที่สุดคือเจตนารมณ์ที่อยู่เบื้องหลังอาวุธนี้ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อรุกรานมันถูกสร้างขึ้นเพื่อปกป้องเพื่อให้ทุกคนรู้ว่าแผ่นดินนี้จะไม่ถูกคุกคามโดยปราศจากการตอบสนองอย่างเด็ดขาดมันถูกสร้างขึ้นเพื่อให้ประเทศไทยไม่ต้องยืมความกล้าจากใครอีกต่อไปเอาหลักฐานชิ้นสำคัญของเจตนานี้เกิดขึ้นในการฝึกปฏิบัติการพิเศษเมื่อปี 2025 ซึ่งจำลองสถานการณ์ว่าศัตรูจะเข้ายึดชายฝั่งไทยหน่วยลาดตระเวนตรวจพบกองกำลังข้าศึก ระบบโดรนระบุพิกัดและภายในเวลาไม่ถึง 6 นาที DTI-1G ได้ปล่อยระลอกจรวดทำลายแนวรุกอย่างสมบูรณ์ เป้าหมายทั้งหมดถูกทำลายก่อนที่ศัตรูจะสามารถเข้าใกล้แนวรับได้เกิน 10 กิโลเมตร ผู้บัญชาการที่ดูการฝึกนั้นไม่เพียงแค่ชื่นชม แต่ถึงขั้นกลับไปเขียนยุทธวิธีของหน่วยใหม่ทั้งระบบเพื่อรองรับขีดความสามารถของอาวุธนี้สำหรับวิศวกรหนุ่มสาวที่อยู่เบื้องหลัง พวกเขาไม่ได้แค่สร้างอาวุธ พวกเขากำลังสร้างอนาคต พวกเขาเติบโตมากับภาพของกองทัพที่ต้องพึ่งพาการนำเข้า แต่วันนี้พวกเขาคือผู้ออกแบบอิสรภาพ และผลงานของพวกเขาไม่ได้เก็บไว้แค่ในคลังแสง แต่มันคือความภาคภูมิใจของทั้งแผ่นดินและนี่แหละ ที่ Auto Studio เห็นเมื่อเรามองลึกไปกว่าข้อมูลตัวเลขเราไม่ได้เห็นแค่ระบบยิงจรวดสุดล้ำ แต่เราเห็นจิตวิญญาณของการลุกขึ้นสู้เห็นประเทศที่ไม่ยอมเป็นผู้ตามอีกต่อไปดังนั้นในวันหนึ่งที่มีใครพูดถึงประเทศไทยในเวทีการป้องกันระดับโลก อย่าให้พวกเขาลืม DTI-1G เพราะมันไม่ใช่แค่จรวดที่พุ่งขึ้นฟ้า แต่มันคือเสียงที่ก้องกังวานของความมั่นใจ ความแม่นยำ และความเป็นไทยอย่างแท้จริงและในขณะที่สัตว์เหล็กตัวนี้เคลื่อนตัวข้ามทุ่งซ้อมรบ ปล่อยพลังแห่งสายฟ้าไปยังขอบฟ้าอันเงียบงันพร้อมเทคโนโลยีที่เต้นร่วมจังหวะกับอนาคต เราก็ได้ตระหนักว่าแก่นแท้ของอำนาจไม่ใช่แค่ระยะทางที่จรวดไปได้ แต่มันคือความกล้า ที่อยู่เบื้องหลังการตัดสินใจยิงนี่คือเรื่องราวของสายฟ้าที่เกิดขึ้นบนแผ่นดินไทยและนี่คือ Auto Studio